สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายจะมาทำเมนูยำเห็ดกินนะคะ ยำเห็ดอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่มีเนื้ออะไรทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะ ก็คือเห็ดฟางเยอรมันตัวนี้นะคะ มีวันหนึ่งยายไปได้มาเยอะ ยายก็เลยเก็บ มันกินไม่หมดอ่ะ ก็เลยต้มต้มเอาไว้ แล้วยายก็จะมาจัดการเกี่ยวกับ เอ่อ ยำกินนะคะ ยาย ยายจะไม่ใส่อะไรเนี่ยค่ะ ไม่ใส่กุ้ง ไม่ใส่อะไรทั้งนั้นค่ะ ก็เครื่องปรุงของยายก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำปลา แล้วก็ชูรส น้ำตาลนะคะ แล้วก็พริก มะเขือเทศ หัวหอมนะคะ แล้วก็กุนกุนช่ายนะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ เครื่องยำนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ค่ะ เครื่องยำยายนะคะ ก็จะเริ่มยำเลยนะคะ ยายจะใส่พริกลงไปก่อนนะคะ พริก แล้วก็น้ำปลาค่ะ ไม่มีส่วนนะคะ เพราะยายกะความเปรี้ยวความเค็มของยายอยู่แล้วเงี้ย ยายจะรู้ว่ายายกินยังไง แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็หัวหอมค่ะ หัวหอมก็กระแทกกระแทกให้เขาไอ้นี้หน่อยที่จริงใช้มือบีบเอาก็ได้ แต่ยายไม่ได้ทำไว้นะคะ วันนี้ไม่ใส่ปลาร้านะคะ วันนี้ยำแบบไทยๆนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ทำง่ายๆค่ะ อยากกินอะไรก็อยากกินยังไงเราก็มีอะไรเราก็ทำลงไปแล้วเราก็จะได้กิน แต่จริงๆแล้วยายเป็นคนประเภทชอบกินเห็ดอยู่แล้วไง ยายจะเป็นคนชอบกินเห็ด เนื้อเนื้อสัตว์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยยายไม่ค่อยกินนะคะ กินก็กินมากที่สุดก็คืออาหารทะเล ยายก็จะชิมนะคะ อืมขาดเค็มนิดหน่อย เดี๋ยวค่อยยายเอาน้ำปลามาใส่นิดนึงนะคะ แล้วนะคะน้ำปลาค่ะ น้ำปลาใส่ลงไปนะคะ คือน้ำปลาซื้อมาใหม่อาจจะไม่เค็ม ถ้าน้ำปลาซื้อแบบกะลอนอ่ะ มันนานมันจะเค็มแล้วสีก็จะออกดำๆชิมอีกหน่อย แล้วก็ใส่ใบ กุนช่ายลงไปค่ะ ใส่ลงไปนัวเลยค่ะ กุนช่ายทำให้ยำหอมนะคะ กุนช่ายกินมากๆแล้วดีนะ เอา เอ่อ ผักชีก็เหมือนกัน เอาค่ะ เดี๋ยวยายจะใส่จานเลยนะคะ แล้วยายก็จะกินกับข้าวค่ะวันนี้ กินแค่นี้ละค่ะ แล้วค่ะ เห็ดฟาง เยอรมันนะคะ เขาเรียกเห็ดอะไรไม่รู้ แต่ในความเข้าใจของยายเรียกแบบง่ายๆ แบบคนไม่ ไม่รู้ภาษีภาษานี่แหละ ยายเข้าใจว่าเป็นเห็ดฟาง ยายก็เรียกเห็ดฟางนะคะ เสร็จแล้วค่ะ น่ากินไหม ยำเห็ดฟางค่ะ ได้ไม่เยอะก็เลยมาทำเป็นยำ เห็ดฟางที่เยอรมันนะคะ เห็ดฟางธรรมชาติค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ชิมกันเลยว่าอร่อยไหม แซ่บ อืม อือหือ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆ กินกับข้าวดีกว่า อืม อร่อยจนหยุดไม่ได้อะคิดดูอะ ไปกินข้าวกันค่ะ